สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมา ชมโรงแรม Symphony อยู่บางพระนะครับ ให้ท่านชมบรรยากาศ นี่คือโรงแรมเขาสูงมากเลยนะครับดู เห็นไหมครับ เป็นริมทะเลเลยนะ นี่นะครับดู วันนี้ซึ่งมีวันมีงานจัดเลี้ยง ผมเลยได้มา ถ่ายทำให้ท่านได้ชมกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่าข้างในมันจะมี ริมทะเล มีวิวที่มีวิวที่สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวดูนะครับ รับรองว่า ท่านต้องติดใจ มีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับ วิวเขาสุดยอดเลยนะครับ ที่นี่คือ ประมาณบางพระจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ มีคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งกำลังจะ ทำพิธี ในช่วงบ่าย ตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมง เดี๋ยวก็จะทำพิธีสวมแหวนมั่น แต่ผม ไม่แน่ใจว่าจะได้ ชมการสวมแหวนมั่นไหมนะครับ แต่ให้ท่านชมวิว อันสวยสดงดงามณที่แห่งนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตามผมมานะครับ <coughs> นี่ครับ Symphony ล็อบบี้ดูบริเวณตรงนี้คือบริเวณที่เขาจัดเลี้ยงนะครับ และนี่คือ โรงแรม สถานที่จัดเลี้ยง นี่คือโรงแรมเขานะครับ อันนี้โรงแรม Symphony ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ชั้นครับ
แล้วก็คอนโดเดอะซิมโฟนี่ตึกบีครับ
กี่ชั้นฮะ
สี่สองชั้นครับชั้น
สี่
สี่สองชั้นชั้น บนชั้นสามสิบเก้าถึงสี่สิบสองจะเป็นเพนท์เฮาส์ครับ
เพนท์เฮาส์
ใช่ครับห้องเพนท์เฮาส์
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าคนมาเช่านอนหรือว่า
อ่าขายครับ
ซื้อไปเลย ฮะ
ซื้อขายซื้อซื้อแบบเป็นบ้านไปเลยซื้อขายไปเลย
อ๋อขาย อ๋อ
แล้วก็จะมีเช่าก็ส่วนน้อยครับส่วนมากจะ ซื้อสดซื้อ
ซื้อสดแพงไหมฮะ
แต่ละชั้นราคาไม่เท่ากันครับ
อ๋อ หลายล้านเนี่ย
ตั้งแต่ไอ้ชั้นหกไอ้ชั้นเจ็ดนี่ก็ราคาหลักไอ้สามล้านแล้วก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อ ยิ่งสูงยิ่งแพง
ใช่ครับ
อ๋อ ไอ้เพนท์เฮาส์คืออะไรยังไม่รู้
อ่าเป็นเฮาส์คล้ายๆบ้านโชว์รูมอะครับแต่ว่ามันเป็นแบบ เออ ห้องพักแหละครับแต่ว่ามันเป็นสองชั้นไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นห้องห้องเดี่ยวห้องใหญ่เลยอะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเลาะ เพื่อมาชมชายหาดอันสวยงาม ที่โรงแรมSymphonyแห่งนี้นะครับ ดู ท่านดูวิวท่านจะรู้ว่า วิวนี้สวยอย่างไรนะครับดูครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยครับดู โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวมีโอกาสผมจะลองเดินไปนะครับถ้าเดินไหว และนี่ก็คือบริเวณที่ วันนี้จะมีจัดเลี้ยงนะครับเราเดินลงทะเลดีกว่านะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็นแค่ต้นไม้ ให้ท่านได้ชมความงดงามของธรรมชาติ แล้วเราจะรักธรรมชาติขึ้นเยอะเลยทีเดียว เขาบอกว่าตรงนี้จะมีคนตกหมึกแล้วฝั่งนี้ก็เป็นโรงแรม ซีซอขออภัยนะครับเป็น ร้านอาหารซีซอนะครับ ซีซอนะครับไม่ใช่สีซอนะครับ ชื่อไพเราะเพราะพริ้งอย่างยิ่งเลย <coughs> และนี่ก็ใครพักโรงแรมสามารถมาเดินเล่น บริเวณนี้ได้ เราเดินขึ้นทางนี้เลยดีกว่าไหมครับ เพื่อเราเดินไปทาง ทางชายทะเลดีกว่า เพื่อจะได้ชม บรรยากาศรอบๆบาง พระแห่งนี้ <coughs> มีสถานที่ท่องเที่ยว อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเดินอยู่บนหาดทรายนะครับ สวยงามทีเดียวเลย วันนี้มีพิธีแต่งงานนะครับมงคลสมรส นี่คือชายทะเล นี่คือสะพานเดิน เรามารับประทานอาหารงานมงคลและเราก็สามารถ เดินเล่นชมวิวทิวทัศน์ นี่เห็นไหมครับ เจอ โต๊ะ หมด ซุ้มดอกไม้ เขากำลังเตรียมพิธีอยู่นะครับตอนนี้บ่ายสี่โมง จะมีคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง ซึ่งผมก็ได้ร่วมงานในวันนี้ มีร่มด้วยนะครับมีเรือด้วยนะครับ โอ้โหสุดงามจริงๆเลยนะครับ ท่านดู นี่เขากำลังเตรียม เครื่องเสียงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเรือแล้วอยากจะพายจริงๆเลย ดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานสักนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ธรรมชาติช่างงดงามอะไรเช่นนี้ นี่ก็คือการปรุงแต่งโดย ฝีมือมนุษย์ด้วยนะครับ นี่คือโรงแรมท่านจะเห็นนะครับมีเขาไกลๆนั่น เสียดายนะครับที่โดนเฉือน ผมเห็นภาพอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะรู้สึกว่า บาดใจจริงๆ เขาเฉือนทิ้งก็เสียดาย นี่ดู บริเวณเดิน เราะนี่เห็นไหมครับ มีหัวใจด้วยนะครับ เขาห้ามขี่จักรยาน ห้ามนำยันพาหนะเข้าระวังเด็กตกน้ำห้ามทิ้งขยะ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามกระโดดน้ำ ซิมโฟนีนะครับที่บางพระแห่งนี้สวยงามทีเดียว เดี๋ยวดูตอนเย็นเขาบอกว่าพระอาทิตย์ลง จะสวยงามทีเดียว ตอนนี้เราก็ เดินไปดูสำรวจในห้องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสักพัก เราก็จะไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกเห็นไหมครับมีเรือ โอ้โห เรือน้อยคอยรักนะครับดูตรงนั้นกำลังก่อสร้าง ถ้ามนุษย์ไม่ทำลายธรรมชาติ มนุษย์ก็จะ โลกนี้น่าอยู่นะครับ ดูเห็นไหมครับสวยงามเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องกันนะครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมา ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งจะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำนะครับท่านดู สระว่ายน้ำ ของโรงแรมแห่งนี้ มันเหมือนสวรรค์เลยนะครับทุกท่านมีที่นอนอยู่ ระหว่าง สระ ก็มีลูกค้ามา ว่ายน้ำกันนะครับ นี่ครับผมเดิน ให้ท่านดูป้ายนะครับป้าย บนนี้เป็นชั้นสองนะครับเมื่อกี้ผมเดินอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ ทีนี้นี่ก็จะมี น้ำพุ นี่ครับโรงแรม Symphony of the Sea Symphony of the Sea และนี่คือ ผู้ที่จะแต่งงานในวันนี้นะครับ ดูครับเห็นไหมครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว มีความสวยนะครับหล่อและสวย นี่บริเวณห้องนี้ที่เดี๋ยวจะมีงานแต่ง ซึ่ง ผมก็ได้ถูกเชิญมา ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ท่านได้ชม กันนะครับดู โรงแรมแห่งนี้มีความสวยทั้งข้างหน้าข้างใน ถ้าท่านมีโอกาส จะมาจัดงานที่นี่ก็ได้นะครับดู และนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว โดยการถ่ายรูปที่มีความงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวหน้าตาคล้ายผมเลยทีเดียว และนี่ก็คือบริเวณเวที นี่นะครับวววรดา วิทาวัฒน์นะครับ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศในห้องนี้นะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายน้ำตก อ้าว ดวงอาทิตย์ที่มันตกลงมานะครับ นี่คือบริเวณ ข้างนอกนะครับ ผมก็เดินตามจังหวะเพลงด้วยความมันนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่คือบริเวณที่เขาจะจัดเลี้ยงกันนะครับ เห็นไหมครับ ผมมาก่อนเวลาก็เลยทำให้ แขกเรือก็ยังไม่ได้มากันนะครับ ดูตรงนี้ก็มีไอศครีม ไอศครีมเจ้านี้ผมรู้จักดีนะครับ อยู่สี่แยก บ้านบึงอร่อยนะครับ ดูเห็นไหมครับ มางานเลี้ยงของงานในวันนี้ แล้วดูนะครับ ห้องบริเวณ ที่เราจะจัดเลี้ยงในวันนี้นะครับ สวยนะครับ เป็นบุฟเฟ่ครับวันนี้ มีหลายหลายมุมเลยทีเดียวนะครับดู เห็นไหมครับ ท่านดู เวที ตรงนี้คือเวทีนะครับ Enjoy Restaurant Bakery นี่ V ก็คือ วิทวัฒน์ W ก็คือวรดาวรดานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพ อีกนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็สำคัญนะคะ วันนี้วันฤกษ์ดี
ผมพาท่านมาชม
หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่หลาย ๆคู่ตัดสินใจที่จะ
บรรยากาศ คนแต่งงาน
แต่งงานนะคะ ฉลองมงคลสมรส
งานมงคลสมรสที่นี่คือโรง
และคู่รักของเราในวันนี้คู่บ่าวสาวของเราก็
แรม
เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ
ซิมโฟนี บางพระ สวยไหมครับดู โอ้โหสุดสวยเลย
ก็ขอต้อนรับทุกท่านที่มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ
นี่ครับดู
นั่งบริเวณที่นั่งรับรองได้เลยค่ะ
ที่นี่ บางพระนะครับซิมโฟนี เดี๋ยวให้ท่านชมโรงแรมที่สวยงาม เห็นไหมครับโรงแรมมีสาวๆสวยๆหนุ่มหล่อๆ มาถ่ายรูปกันนะครับดู นี่คือโรงแรมเขานะครับเห็นไหมครับ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับดู
สำหรับพิธีสวมแหวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่
เห็นไหมครับ
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
ชมนะครับ
มีความสวยงามนะคะในการแสดงออกถึงการมอบความรักแล้วก็คำมั่นสัญญา
โอเคครับ